สวัสดีจ้า เช้านี้แม่รัตเติมน้ำให้ผักนะคะ เพราะว่าผักยิ่งโตแล้วเขาก็ยิ่งดูดน้ำเยอะ ต้องคอยดูอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ผักเขาก็เลยไม่ค่อยเป็นพุ่ม เขาจะดูยืดยาวสูงนะคะ แดดน้อยมากเลยช่วงนี้ตกเกือบทุกวัน ก็เลยผักผักก็เลยยืดตามที่ทุกคนได้เห็น เติมน้ำให้ผัก แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเก็บผักคอสไปให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งถุงหนึ่ง ผักคอสก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะไปลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนกันนี่แหละ เขารู้ว่าเราปลูกผักพอดีเขาชอบกินผักคอสแล้วก็เลยเขาก็เลยจะสั่งเอาไปกิน ก็พอดีเลยเขาเริ่มสุกแล้ว เก็บได้แล้ว แล้วก็ลอง ลองกินดูแล้วมันไม่ขม กรอบกำลังดีเลย งามมาก ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกบ่อย ผักก็เลยยืดยืดหาแสง หน้าฝนนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ผักจะยืดยาวหน่อย ตามที่ปลูกมาแล้วก็สังเกตเขาอะนะ คือผักคอสพวกนี้คือจะไม่ชอบแสงแดดมาก พอโดนแดด พอโดนแดดมากๆนี้เขาจะไหม้ ใบใบเขาจะไหม้เขาจะดำ แต่ถ้าเป็นผักสลัด แต่ถ้าเป็นผักสลัดแบบนี้ ก็จะชอบแสงแดด ถ้ายิ่งถ้าเขาได้รับแสงแดดเพียงพอเขายิ่งเป็นพุ่มสวย เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูเนาะ จะมีรอยไหม้บ้าง ไม่ใช่ไม่ไม่รอยเหี่ยว นี่ผักคอส แต่ถ้าเป็นผักแบบนี้คือ เขาจะชอบแสง นี่กี่ต้น ห้าต้น ห้าต้นก็จะดูแน่นไป เดี๋ยวถ้าลงคราวหน้าก็จะเอาให้ห่างกว่านี้ มันจะดูแน่นไปหน่อย นี่เขาจะชอบแสงแดด ถ้ายิ่งถ้าแดด ถ้าเขาได้รับแสงแดดเพียงพอ แล้วก็ได้ปุ๋ยได้น้ำเพียงพอเขาก็จะเป็นพุ่มสวย ถ้าโดนจัดมากๆเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยว เนี่ย ถ้าโดนจัดมากๆเขาจะไหม้ยอด ใบ เนี่ยสังเกตใบเขา ใบเขาจะไหม้แบบนี้ พอเราปลูกรวมกันนี่เราก็จะได้ความรู้ว่า ทีหลังเราก็ควรจะ แยกปลูกเอาว่าเออถ้าอันไหนชอบแสงเราก็จะ เอาไว้ส่วนหนึ่งเนาะส่วนนี้ก็จะไว้อีกมุมหนึ่ง อันนี้มันจะนี่ผักนี่คือเขาจะกรอบหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมให้ดู ชิมให้ดู ส่วนอันไม่ไม่เราก็ดึงออกได้อะ ก็จะกรอบมากอันนี้ กรอบ สังเกตว่าถ้าถ้าเราเก็บผักเขาตอน ตอนกลางวันแบบเนี้ย เด็ดปุ๊บเขาจะมียาง ถ้ามียางออกมาแบบนี้คือมันก็จะมีความขมนิดหน่อย ถ้าเก็บผักก็ต้องเก็บช่วงเช้า เช้าแบบเช้ามืด หรือไม่ก็เป็น ช่วงกลางคืนผักจะไม่ขม ถ้ากินช่วงกลางวันอย่างเงี้ยขมนิดนึง เพราะเขายังมียางอยู่ งามมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตใหม่ สวัสดีจ้า